ชื่อลัคนาเพชรบดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุ่นก็เป็นเจ้าของร้านของร้าน Penguin Like Chocolate ค่ะ ร้านเพนกวินเกิดขึ้นมาจากเริ่มต้นจากความชอบในในตัวของเพนกวินนะคะ แบบเขาเป็นสัตว์อ้วนๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราไปรู้มาว่าเพนกวินเนี่ยเขามีนิสัยที่ดีของเขาคือเขาเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวเลย เราก็เลยเอามาเปรียบเทียบกับความกับกับตัวเราเองที่ว่าถ้าแบบเราเป็นคนที่ชอบช็อกโกแลตชอบขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับเพนกวินที่เขารักเดียวใจเดียวก็จะเหมือนกับเราที่รักเดียวใจเดียวกับช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเราเน้นคือว่าอยากตอนแรกเลยคือคิดว่าอยากจะให้คนจดจำอะไรได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยหาสัตว์หนึ่งตัวที่จะมาเป็นตัวยืนของร้าน ซึ่งเราก็ชอบเพนกวินอยู่แล้วด้วย ก็เลยแล้วก็นิสัยเขาก็เข้ากันกับเราแบบอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบมันเข้ากันได้ค่ะ ก็เลยเอามาเป็นตัวยืนของร้านเป็นเพนกวิน แล้วก็การตกแต่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจะทำให้ให้เหมือนกับว่ารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เราเอาความคลาสสิกของพวกงานคิ้วงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาให้มีความรู้สึกอ่อนนุ่มขึ้นเป็นผู้หญิงมากขึ้น แต่ว่าเราก็ใช้โทนสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยคือสีดำสีฟ้าเป็นออกแนวโมเดิร์นนะคะ เพื่อให้ผู้ชายให้ให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกแบบสบายใจที่จะเข้ามาด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นแนวแบบ ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูวินเทจขึ้นมาหน่อย มันจะทำให้รู้สึก cozy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกอย่างก็รวมกันมาออกมาเป็นร้านนี้ เมนูที่ลูกค้าผู้หญิงชอบมากๆเลยก็คือจะเป็นตัว Less Guilty Dark Chocolate ค่ะเอ่อมันเริ่มจริงๆ ตอนแรกมันไม่ได้เป็น Less Guilty มันเป็น Flourless Cake คือเป็นเค้กที่ไม่มีแป้งเลย แต่ว่านุ่นมาตั้งเป็น Less Guilty เพราะว่าช่วงประมาณ สองสาม ทุ่มจะมีลูกค้าผู้หญิงเดินเข้ามาแล้วก็จะถามว่าพี่คะลูกมีมีขนมอะไรที่แบบทานแล้วไม่อ้วนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะแนะนำว่าลองตัวนี้ไหมคะ อย่างน้อยก็รู้ไม่มีแป้งเนี่ยมันก็รู้สึกแบบน้อยลงมานิดนึงอะไรรู้สึกผิดน้อยลงก็เลยเอามาตั้งชื่อนี้ว่าเป็น Less Guilty อะไรเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าลูกค้าผู้หญิงก็จะชอบเมนูนี้มากๆเพราะอย่างน้อยเขารู้สึกว่า อ้วนน้อยลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องดื่มก็จะเป็นหลักๆเลยจะเป็นช็อกโกแลตร้อนที่คนจะชอบทาน เพราะว่าจะไม่หวานมากแล้วก็จะไม่เข้มมากด้วยสำหรับที่นี่อะค่ะ แล้วก็จะมีมัชเมลโล่ท็อปปิ้งด้านบน มันจะ melt นิดนึงเวลาโดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจะชอบมาก ค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเลยที่สาวๆชอบมากๆเลยก็จะเป็นตัวของ crème brûlée ค่ะ เออของนุ่นจะไม่ได้เป็นวานิลาแต่จะเป็นช็อกโกแลต ล้วนๆเลย ก็เลยรสชาติก็จะแบบเข้มช็อกโกแลตมากๆ เราไม่ได้ปรุงแต่งรสชาติมากมาย คือเราใช้ช็อกโกแลตสามตัว คือทั้ง milk dark white เลยเข้ามา ทำให้เขามีความหวานของช็อกโกแลตขึ้นมาเอง แล้วก็เป็นช็อกโกแลตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกพวกสาวๆจะชอบกันมาก ค่ะสำหรับสาวๆ Like Story นะคะ ที่ชื่นชอบในช็อกโกแลตเลย ก็ยังไงก็เรียนเชิญเข้ามาที่ร้านได้มาเยี่ยมชมที่ร้านได้ค่ะ ที่ร้านมีเค้กช็อกโกแลตมากมายเอาไว้เสิร์ฟคุณลูกค้าทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเพนกวินเลยก็เข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะเอ่อร้านเพนกวิน Like Chocolate นะคะ อยู่ที่โครงการเรนฮิลชั้น G ค่ะ ร้านจะเปิดตอน สิบเอ็ดโมง แล้วก็ปิดตอน สี่ทุ่ม last order สามทุ่มครึ่งค่ะ หรือว่าสามารถเข้าไปดูข้อมูลติดตามเราได้ทาง Facebook ได้เลย เข้า Facebook เลยค่ะ แล้ว search คำว่า Penguin Like Chocolate ได้เลยค่ะ